สวัสดีครับผมวันนี้ครับอยู่กับผมครับเจี๊ยบเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวขอแนะนำตัวกันอีกสักคลิป นี่นะครับผมเจี๊ยบคนเดิมนี่นะถูกต้องถูกคนนะครับแล้วก็เช่นเดิมครับอยู่กับรถนี่ นะมีตัวตนจริงชัดเจนนะครับผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ มาวันนี้ อันนี้ต้องขอบอกก่อนเลยวันนี้จะค่อนข้างรีบนิดนึงวันนี้คลิปไม่ยาว ขอพูดสักแป๊บหนึ่งประมาณ 4-5 นาทีนะครับวันนี้ พาดูรถเข้าใหม่ครับ1คันคันนี้ก็เป็น Toyota Revo ครับ 2.4e ครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 22 อันนี้สำคัญคือมันได้เป็นเกียร์ออโต้ครับนี่ นะ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงให้ดูนะอันนี้ รถมันเพิ่งเข้ามาครับผมแล้วก็ไปแอบฉกมาจากช่างครับเขากำลัง service กันอยู่นะฮะเนี่ยยังไม่ทันได้ล้างอะไรเลย นะฮะนี่ให้ดูครับ อันนี้สั้นๆแป๊บเดียวเลยให้ดูความเรียบร้อยก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเอาไปทำงานต่อนี่ฮะ รถเข้ามาก็มีคราบฝุ่นคราบอะไรตัวปกตินะนี่เดิมๆมันยังไม่ได้ล้างนะนี่แล้วดูเครื่องแห้งๆนะครับ นี่ฮะพาดูก่อนเลยตัวปั๊ม ABS นะนี่ฮะคันนี้ Revo ครับ 2.4 ครับ ตัวปี 22 นะนี่หน้าตา เดี๋ยวปิดฝากระโปรงนะอันนี้ นะอยู่ฝั่งนี้มันมืดไปหน่อยแต่พาดูรอบคันกันก่อนครับคันนี้รถมาสดๆจริงๆนี่เปิดฝาถังน้ำมันไว้นี่นะ นี่ครับขออนุญาตพาดูกันก่อนคันนี้แล้วคันนี้เลขไมล์น้อย เลขไมล์อยู่ประมาณแสนนิดๆนะนี่ ครับพาดูรอบคันกัน กับ Toyota Revo คันนี้เกียร์ออโต้ครับเป็นตัว cab นะ เป็นตัว cab เกียร์ออโต้นะครับ นี่นะแล้วเดี๋ยวพาดูภายในกัน คันนี้ไม่นานพาดูแป๊บเดียวเดี๋ยวจะสรุปราคาให้ฟังเลยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวช่างก็ต้องเอาไปทำงานต่อนี่เข้ามารถเข้ามาสภาพแบบนี้นะครับ นี่นะให้ดูกันสดๆเลยแบบนี้เลยนี่เข้ามานะครับ ภายในต่างๆนะตัวเบาะไม่มีขาดครับแผงประตูสวยๆนะฮะตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังแล้วนะนี่เบาะหนังสีดำนะครับ เนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำ พวงมาลัยได้เป็น multifunction นะฮะพวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้ว เนี่ยตัวกระจกแต่ตัวกระจกไม่มีปุ่มพับไฟฟ้านะครับนี่นะ นี่ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้พอดีรีบเอามารีวิวก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะไป service กันต่อจะได้ไม่รบกวนเวลาเขามาก ตัวจอดิจิตอลนะครับแอร์เป็นแบบมือหมุนนะครับ นี่ครับแล้วตรงนี้ที่สำคัญคือเป็นเกียร์ออโต้มี Eco Mode มี Power Mode นะครับเดี๋ยวขอปิดประตูแป๊บนึง นี่ครับผมเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยละกันนะฮะ คันนี้ครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลขไมล์เท่าไหร่ นี่ครับ เลขไมล์อยู่ 102,000 โอ้โห สตาร์ททีเดียวติดทีเดียวติดนะครับนี่นะ หน้าจอต่างๆนะครับผม ดู พวกผ้าหลังคาภายในนะ เดิมๆสวยๆครับ คันนี้อ่ะ ดูสิ นี่นะครับผมมีจอมีอะไรนะ เรียบร้อยนะครับผม แอร์เย็นปกติ นี่อ่ะเดี๋ยวมา ขอแป๊บเดียวพอนะครับผมคันนี้ขอแป๊บเดียวพอเพราะเดี๋ยวต้องให้ช่างไป service กันต่อนะครับรถเพิ่งเข้ามาเนาะเดิมๆไม่ได้ล้างเลยนะนี่นะ คันนี้ครับเป็น Toyota Revo ครับตัว 2.4 ปี 22 นะครับผม คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ครับและที่สำคัญเลขไมล์อยู่แสนกว่า ราคาตั้งไว้ครับราคาตั้งไว้ 398,000 นี่นะราคาตั้งไว้ครับ 398,000 นะครับผม ใครที่หารถอยู่ติดต่อรีบติดต่อเลยทักมาได้เลยเพราะว่ารถมันเข้ามาไม่ได้บ่อยมากนะเกียร์ออโต้ที่เป็นแคปนะครับ มันไม่ได้เข้ามาบ่อยนะถ้าชอบเนี่ยโทรมาเลยนะเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ทิ้งไว้ที่มุมจอนะฮะ เงื่อนไขต่างๆเนี่ยอันนี้ได้ทั้งสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะแล้วก็มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศด้วย นะที่สำคัญเลยมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ไฟแนนซ์เนี่ยมีบริการจัดทั่วประเทศเหมือนกันนะมีประกันเครื่องเกียร์ให้2ปี 20,000 โลนะคุยกันตรงๆตรงไปตรงมาถ้าซื้อไปรถไม่ตรงปก มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถัง นะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนคุยกันอย่างนี้เลยกันเพราะว่าบางคนอยู่ไกลเนาะไม่ได้เห็นรถเห็นอะไรเงี้ยก็เพื่อความสบายใจครับ นะเราคุยกันแบบนี้แล้วกันจะได้สบายใจก็นี่หน้าตาแบบนี้นี่อยู่ในรถจริงๆนะนี่รถ มีตัวตนจริงครับชัดเจนนะครับอันนี้ดูรถได้ที่สมุทรปราการนะใครที่เห็นแล้วชอบนะ นี่ทักมาเลยนะรีบโทรมาเลยคันนี้เน้นเลยครับถ้าเป็นไปได้โทรมาเลยตัดสินใจเร็วนิดนึงแล้วกัน นะครับ ในส่วนของด้านนอกอีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวปิดฝากระโปรงก็พาดูด้านนอกอีกทีนึงแบบปิดฝาเนาะ นี่นะแล้วคันนี้กุญแจ2ดอกนะนี่นะกุญแจ2ดอก นี่ครับเครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆนะ สตาร์ททีเดียวติดเดี๋ยวขอปิดฝากระโปรงก่อนนะ อ่ะนี่ปิดฝากระโปรงแล้วหน้าตาประมาณนี้ เอาเรื่องนะ รอนะคันนี้ใครหาอยู่รีบเลยรีบเลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวอัพลง เร็วๆนี้เลยนี่นะแล้วภาษี68 21 กันยายน68นะซื้อไปไปใช้ได้เลย นี่เดี๋ยวจะไป service ร่องรอยตามการใช้งานมีนะครับผมคุยกันตรงๆนะ รถใช้งานครับมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับผมแต่ภาพรวมเนี่ย ซื้อไปใช้ได้ใช้งานได้เลยนะครับเรื่องเครื่องเกียร์อะไรเนี่ยเรียบร้อยสมบูรณ์ดี งั้นก็ประมาณนี้ครับผมฝากไว้ประมาณนี้ครับใครที่เห็นคันนี้แล้วชอบขอให้ตัดสินใจไวนิดนึงครับผมบอกเลย คันนี้นี่มีโอกาสที่จะไม่ได้อยู่นานนะเลยต้องรีบมาถ่ายลงไว้ก่อนนะฮะเพราะว่า มีคนให้ความสนใจเยอะครับ ก็ต้องดูที่เงื่อนไขของแต่ละคนและใครมีความพร้อมมากกว่าก็ได้เป็นเจ้าของไปนะครับนี่ครับกับ Toyota Revo ครับ ตัว 2.4 ออโต้นะครับปี 22 นะฮะตัวนี้ใครชอบก็ทักมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เช่นเคยครับขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามกันเรื่อยมานะครับก็ขอติดตามไว้ครับเดี๋ยวจะมีรถมานำเสนอเรื่อยๆเผื่อเจอคันที่ถูกใจกันเนาะ จะได้มีโอกาสได้ ร่วมงานกันนะครับหรือแลกเปลี่ยนกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ